สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสบอง มาพบกับสองสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่น้องไปลุยป่าคือเก่านะพี่น้องเนาะ ไปหาเห็ดปวก เมื่อวานเขาได้กับบัหลายไปไหนนะพี่น้องมันกำลังเริ่มออกนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปส้มกันอีกพี่น้อง ว่าสิมานหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งบ่อนที่เฮาเก็บน้ำ ก็เลาะหมู่ใหม่น้ำพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังออก ไปกันเลย ไปแต่เช้าเลยพี่น้องเลย พอฝนตกเห็ดมันก็เริ่มออก
เข้ามาป่านี่พี่น้อง
พี่น้องพ่อเลยพี่น้อง
เพราะอะไรพี่น้องเข้ามา
ป่าย่างกันเลยนะ
โอ้ยบ่หลายเลยพี่น้อง หมูน้อยๆก็ เก็บไปเลยพี่น้องอุ้ยหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบ่ได้น้อยแล้วบ่าวคง พี่แม่นบ่เลยนี่ โอ้โห
ป่ายางพี่น้อง
มันเอาเสียมคู่ใจมาพี่น้องเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆมันเป็นป่ายางผู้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 พี่น้องเอ้ย
โอเคไปเก็บ
เก็บ เก็บเลย มันออกในป่าย่างอันนี้พี่น้องเอ้ย ขายาวยาว พูดนะ ดอกก็บ่ใหญ่ก็ได้นะพี่น้อง หมูชิ้นใหญ่กว่าหมู่บ้านนี่นะจ๊ะพี่น้อง
มันเป็นยายไปเนาะ
เดี๋ยวกระจายไป
จะกระจายไปเนาะ พี่พี่พี่
ได้ย่างหลายกระดอก ตัวจุ่มตัวบานเนาะเห็นเนาะแต่เมื่อวานเขาก็เข้ามาได้ในป่านี่นะ คือว่าอะไรป่าย่างมันหลาย
จะบ่เห็นดอก
มันถืบ
เห็นดอกอันเป็นแปลนก่อน
คันบ่บาน
เห็นดอกหนึ่งก่อนแค่นี้ เดี๋ยว หาหมู
ขายาวป้าโถ ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เก็บเห็ดนี่หลายตึหลาย หลายทีเติบเลยพี่น้อง ได้มาเก็บกับมวนคือเก้าเนาะ ถ้าหักไม้ได้นี่ มันมีหักไม้มันยังออกมาได้เชยพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ว่าสิไปเบิ่งบอลที่เฮาเอาบ่ทันได้ไปฮอดจ้ะพี่น้อง แวะมานี่เบิ่งหม้องนี้ก่อนมันเคยออกไปแล้วนะ ใบตูมพึ่ง ดอกน้อยๆก็มีนะพี่น้อง นี่ขึ้นมาได้จะมันเหนียวไปพี่น้องเลย ใบตองทนมัน ว่าน่าจะจูมพอดีเนาะพี่น้อง ขาโคตรยาวเลย อยู่ห่มเด้ โอ้โหสองดอกนะบอกคง จะมางามแท้นี่ เหนียวไปเป็นขึ้นมาได้ นี่สองดอกนี่นะมันกระโดดแท้นี่ ป้าขานะ ก็จะใช้เหงามัน ป้าพี่น้อง กระดอกกระเดี่ยแท้นี่
ยาว
มีอีกบ่ มันขึ้นมาได้จังใดเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาได้นี่ก็ได้ ไม่ต้องหลัดมันหัดมัน ผู้โอ้ยงอ
ต้องย่างหลายเอาเบิ่ง ขึ้นมาเลย
ใบตองย่าง ซุ้มๆ ซุ้มอยู่ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย มันน่ะใบตองทับมันน่ะ โอ้ย งามเลย บ่เป็นตาเอาดอกนี่พี่น้อง ตัวใดเกิดก่อนมันก็เน่าเนาะพี่น้อง
บานเลย นี่เกิด
เกิดก่อน เกิดก่อน
เข้ามาบ่เห็นมันใบตองหลาย
โอ้ บานเบิดเนาะ หมู่บ่ใหญ่บ่อันนี้ก็ได้
<laughs> จักสิหลายกว่านี้อยู่
ว่านี่น้อยแฮงวะ อันนี้ก็จะเฒ่าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เฒ่าไปเลย
เฒ่าไปเลย
หมู่มันดอกงาม ออกกระจายพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เฒ่านำก็มีได้อพี่น้อง บ่มีไผเห็นมันใบตองบัง
เอาแต่ตัวที่มัน
เอาได้
เอาว่ากินได้เอา
อันนี้ก็เฒ่านำก็มี
ยังพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เอาแต่ตัวจุ่มมันตัวบานแข็งอะเนาะ อันนี้มันเฒ่าแล้ว
เก็บยาวๆ ไปเลยพี่น้อง
<laughs> พอเห็ดปวกออกกะตามล่าเห็ดปวกคือเก่าบ่ ม่วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะเห็ดปวกเนาะ มันออกไปแล้วมันก็หยุด งามเลยส่ำนี้ก็ได้ หยุดแล้วมันก็ออกอีก ฝนตกมันก็ออกอีก จนฮอดเดือนพฤศจิกาแล้วพี่น้องเอ้ย จนฮอดยามเกี่ยวข้าวพู้นแหล้วเห็ดปวกนะ ออกดนกว่าหมู่นะเห็ดปวก เห็ดละโงกยังว่า ออกบ่ดนปานใด
นี่พี่น้อง
มาเก็บพวกนี้กันมาค่ะ สองดอกมันก็ มันเป็นหมู่กระเจิดกระจาย หมู่ใหญ่
หกเด้ไม่ตอง
มันละเกิดยากเนาะ โอ้ยงามเลย
มันติดตาลายนะพี่น้องเนาะ แต่คุณไปที่เลย ไม่ได้เก็บมองเหี่ยวเลยพี่น้อง มันออกเป็นยุ่มเป็นยุ่มไปเลย ยุ่มละ 3-4 ดอก
ดอกบัวใหญ่ตัวนี้ อันนี้จูมเนาะ ตา
อุ้ย
<laughs> ขานะพี่น้อง โอ้โห ขาเป็นขาเลย
มันเป็นบานนั้น
แต่ดอกยังงามอยู่นะ
อุ้ยขานะ มันดินยังอ่อนอยู่
แม่
เก็บง่าย ว้าวตัวนี้
หมูใหญ่เต๋อดูพี่น้องหัก มันหักกระเจิดกระจาย ดินทรายคาเลยเงา เก็บกันง่ายเนาะ มันดินบนแหน่งเด้ โอ้ ขา
มาดู
โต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  นี่ได้เป็นเบิดเลย เครือไม้ จุ่มจุ่มนะ
งามเนาะ
เห็ดออกในป่าย่างนี่ โคตรขาเงาเลย ผู้ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง ขานะ เป็นนางแบบไปเลย บนกับบ้านแล้วเนี่ย ออกบ่พร้อมกันในเห็ดหมูนี่นะ งามอยู่บ้าน
ขอยาวๆ ไม่สังเกตว่าพี่น้องโหกได้
แนมบ่เห็นมันได้ถ้าบ่เบิ่งค่ะ
ถ้าบ่มีดอกออกเป็นแปลนเฮาบ่เห็น
บ่เห็นดอก
ถ้ามีดอกแปลนแล้วเฮาก็จะหาหมู่มันอาจจะเห็น
เปิดใบตองเอาบ่ โอ้ขา
ว้าว
เปื่อยแล้วตัวนี้
นี่เฮาต้องเจอพี่น้องหมู่ใหญ่ๆเก็บมันม่วนโลด เก็บเอาเก็บเอาโลด
คือรุ่นก่อนวะ เก็บแบบโอ้ยมันออกแรกๆมันก็หมู่บ่ใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้โหเลย นะหาอีกพี่น้องมีบ่
นี่แหละพี่น้อง
อุ้ยดอกงามแล้วนี่
ดอกตูมงาม
ดอกตูมงามนี่เบิ่ง
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว นี่แป้นแปน
นี่พี่น้องดอกงามเลย
อันนี้ออกในกอไผ่เนาะปีแรกเราก็เก็บคือกันปีแรกนี่ ปีแรกนี่เต็มกอไผ่เลยพี่น้องเอ้ย
ปีนี้กำลังออกแล้วอันหนึ่ง
แม่น กำลังออกพี่น้อง
เก็บไปพี่น้องเก็บมันมืดแน่นี่
<laughs> มันเป็นอุ้มคึมด้วยเนาะโอ้ยดอกงามเลยเนี่ย ดอกมันกำลังออกพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดมันสปินแล้วพี่น้อง เห็ดปวกออกอีกแล้ว ออกอย่างเป็นทางการเมื่อวานเนี่ยออกพ่อให้หู <laughs> หูดอกนะ ดอกงามขนาดเลยพี่น้องพัดหวานหวาน พี่น้องกำลังออกแค่นี้ก็ได้ปุจูปุจี โอ้ยแต่ดอกงามเนาะ ดอก <laughs> ดอกนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยสันๆเนาะ ขาบริยาวเลยพี่น้องเลย ขาบ่ยาว น่ะแต่เหอะแม่ได้บ่คง
ก็มัน โตเห็นก่อน
หน่อยแห้งเนาะ นี่รูปลี่ พอดีพัดใช่ไหม พัดสิ
ไปต่อพี่น้องมองนั่นออกเก็บไปหน่อยหนึงเนาะ มาอีกพี่น้อง
มาเบิ่งก่อนเขาเก็บเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง เห็นดอกเดียวแค่แวะอยู่นี่ มันออกเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเลย เบิดต้องเขาเก็บเมื่อวานนั้นเป็นหมูหน่อยเนาะ เนี่ยดอกเดียวนี่
ตัวนั้นใน
สองดอกบ่ <laughs> เบิดเท่านี้พี่น้องเลย
หมูเก็บวานนี่แหกมานวาน
เก็บว่ามาสิเก็บเผือกบ่
บ่ออกอีกพี่น้อง
วันนี้ก็สิกลับไปพี่น้องเลยมาเบิ่งเห็ดปวกเฮา ไปเบิ่งหมู่ที่เฮาเก็บเมื่อวานนี่ก็พ่อดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันออกหมู่บ่ใหญ่พี่น้องเห็ดปวกรุ่นนี่ เนี่ยพี่น้องก็พอได้พอแกงอยู่เนาะ ดอกจูมก็ได้อยู่พี่น้องเลยหลายเติบ หลายกว่าเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี